สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน เป็นที่รู้ผลกันแล้วนะครับผมสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดสุดท้าย ประจำปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เมื่อคืนนี้นะครับผม คู่ระหว่างทีมเลสเตอร์ซิตี้กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งทั้งสองทีมนั้นต่างก็มีความคาดหวังว่าจะได้สิทธิ์เข้าไปเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้านะครับ โดยมีทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นอยู่อันดับ สาม ของตารางมี หกสิบสาม คะแนน ส่วนทีมเลสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านนั้นมี หกสิบสอง คะแนนอยู่อันดับที่ ห้า ของตาราง โดยมีทีมเชลซีคั่นอยู่ตรงกลางเป็นอันดับ สี่ นะครับผมมี หกสิบสาม คะแนนเท่ากับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ว่าประตูได้เสียของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นดีกว่านะครับผมจึงอยู่อันดับที่ สาม นะครับ ซึ่งก่อนเกมการแข่งขันนั้นก็ถือว่าทั้งสองทีมนั้นต่างมีความเครียดนะครับผมเครียดพอๆกันเลยนะครับผม โดยที่ว่าทีมเจ้าบ้านนั้นจำเป็นที่จะต้องชนะทีมผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสถานเดียวเท่านั้นนะครับผมห้ามเสมอนะครับ ถ้าเกิดว่าเสมอทันทีก็จะทำให้ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้สิทธิ์เข้าไปเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผม เริ่มเกมการแข่งขันนะครับ ก็เป็นทีมเจ้าบ้านนะครับผมมีโอกาส สอง ครั้ง สองถึงสาม ครั้งนะครับ หน้ากรอบเขตจุดโทษของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็เป็นทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมป้องกันไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับผมทำให้ทีมเลสเตอร์ซิตี้นั้นยังทำประตูไม่ได้นะครับผมทั้งที่เรียกว่าแต่ละลูกนั้นก็เรียกว่าใจหายใจคว่ำเลยนะครับผมมีลูกชนคานก็มีนะครับ ลูกเฉี่ยวเสาก็มีนะครับผมแต่ก็ไม่สามารถทำประตูได้นะครับ ส่วนทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็มีโอกาส สอง ครั้งนะครับผมโดยเป็นการยิงเข้าประตูของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับผมแต่ลูกนั้นผู้ตัดสินยกธงให้เป็นลูกล้ำหน้านะครับผม โดยผัดกันลุกผัดกันรับนะครับผมครึ่งแรก แต่ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับ เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์เริ่มครึ่งหลังนะครับผมก็ทั้งสองทีมก็เรียกว่าแลกแลกใส่กันเลยนะครับผมโดยทีมเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้นั้นบุกอย่างหนักนะครับผมแล้วก็มีโอกาส สองสาม ครั้งเหมือนเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ถูกปฏิเสธไปนะครับโดยที่กองหลังทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีความเหนียวแน่นเป็นอย่างมากนะครับผมซึ่งก็ทำให้ทีมเลสเตอร์ซิตี้นั้นยังเจาะประตูไม่ได้นะครับผมส่วนทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็บุกนะครับอาศัยจังหวะสวนกลับเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ยังไม่เป็นประตูนะครับผมจนเลยมาในนาทีที่ หกสิบแปด นะครับผม เป็นโจนี่อีวานนะครับผมเด็กเก่าของปีศาจแดงนะครับผมไปทำฟาวล์ แอนโทนีมาซิยันนะครับในเขตกรอบจุดโทษนะครับผมทำให้ผู้ตัดสินเป่าเป็นลูกจุดโทษนะครับผม และเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับผมสังหารจุดโทษเข้าไปนะครับผมทำให้ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ คลายความเครียดลงไปเยอะเลยนะครับผมสำหรับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ความกดดันนั้นตกไปอยู่ที่ทีมเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับ จำเป็นที่จะต้องยิงประตูให้ได้ แล้วก็จำเป็นต้องชนะกลับมาชนะให้ได้นะครับผม แต่สุดท้ายแล้วนะครับผม ก็ยังทำอะไรไม่ได้ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับผมเพราะว่าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีกองหลังที่เหนียวแน่นนะครับผมแล้วก็ มีจังหวะสวนกลับที่น่ากลัวนะครับผมแต่ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับครึ่งหลังจนในนาทีที่เก้าสิบนะครับผมเป็นโจนี่เอวานเด็กผีคนเดิมนะครับผมไปสกัดแม็กโทมานี่นะครับผม เรียกว่าเสียบแบบอย่างอย่างหนักเลยนะครับจนทำให้ผู้ตัดสินนั้นให้ใบเหลืองที่สองนะครับผมแล้วก็เป็นใบแดงถูกไล่ออกไปนะครับผม ทำให้รูปเกมนั้นเป็นรองหนักลงไปกว่าเดิมอีกเลยนะครับเยอะเลยนะนะครับผมจนในนาทีที่เก้าสิบนะครับผู้ตัดสินนั้นทดเวลาไปถึงเก้านาทีเลยนะครับผม เป็นเรียกว่าเป็นเกมอีกทีมหนึ่งนะครับผมอีกเกมหนึ่งนะครับในประวัติศาสตร์นะครับที่กรรมการนั้นทดเวลาไปถึงเก้านาทีนะครับผม และในนาทีที่แปดนะครับของการทดเวลานั้นเป็นโจซี่ลินการ์ดนะครับผมเด็ก ดาวรุ่งของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นถูกเปลี่ยนตัวลงมานะครับผมไปฉกขโมยบอลนะครับผมจากผู้รักษาประตูนะครับผม อของทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับผม ก็ยิงเข้าไปนะครับอย่างง่ายดายนะครับผมทำให้ ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นนำไปเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับผมก็เรียกว่าตอกตะปูปิดฝาโลงไปเลยนะครับ สำหรับทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมจนในนาทีที่ทดที่นาทีที่เก้านะครับผมผู้ตัดสินก็เป่าเวลาหมดการแข่งขันนะครับผม ทำให้ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น มาบุกมาชนะทีมเลสเตอร์ซิตี้ถึงบ้านเลยนะครับนัดสุดท้ายสองประตูต่อศูนย์ได้สิทธิ์เข้าไปเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับฤดูกาลหน้า แบบสมใจเลยนะครับผมเด็กผีทุกคนนะครับผมก็เฮกันใหญ่เลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกสุดดุเดือดทั้งมันมากทั้งตลอดเกมเลยนะครับผมส่วนทีมเลสเตอร์ซิตี้นั้นก็เป็นทีมของคนไทยนะครับผมก็ต้องต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมแต่ว่าเลสเตอร์ซิตี้นั้นก็ยังได้สิทธิ์ไปเล่นถ้วยยูโรปาลีกนะครับผม ก็ ยังได้ไปเล่นถ้วยรองนะครับเล็กลงมาอีกนิดนึงนะครับผม ก็ต้องมีทีมใดทีมหนึ่งได้ไปนะครับผม นะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่ดุเดือดแล้วก็มันนะครับผมปิดท้ายฤดูกาลนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับผม ก็กลายเป็นทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับที่สามของตารางส่วนทีม เลสเตอร์ซิตี้นั้นอยู่อันดับห้าของตารางโดยมีเชลซีนั้นอยู่อันดับที่สี่ของตารางนะครับผม ก็จบขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็กรุณาช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ